หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับวันนี้วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับวันนี้ผมบอลครับจะพาไปชมฉัตรเพชรครับ ฉัตรเพชรเป็นวัวพ่อพันธุ์ฮินดูบราซิลสายต่างนะครับต่างยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตรงนี้นะครับทางเข้าฟาร์มนะครับ ชมรมผู้สูงอายุอำเภอนาเชือกตามมาเลยครับ นี่ครับฉัตรเพชร ตัวนี้เป็นภาพนิ่งครับ ไปผสมของเรา เดี๋ยวตัวจริงอยู่ข้างในครับเราตามไปดู นี่ครับฉัตรเพชรอยู่ในคอกนะครับตอนนี้ อยู่ในคอก ตามดูบรรยากาศรอบๆคอกของเพชรนะครับ เราเรียกสั้นๆว่าไอ้เพชร เพชรนะครับ ตอนนี้คนดูแลกำลังเช็ดอยู่เลยครับ คนดูแลวัวหันมาหน่อย
สวัสดีครับแบงค์ครับ
หันหน้าลูกชายมาหน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกตรงที่เดินเล่นของเพชรนะครับ อ่ะลูกเดิน เดินมาลูกเดินมา คนออกมาก่อนเลย
เออหันหนุนกลับมาใหม่ดีกว่าไปทางบ่ค่อยมาทาง
วันนี้โอกาสดีนะครับ ฉัตรเพชรจะได้ สี่ปีเต็มก็เดือนพฤษภานี้พอดีครับก็มาวันที่แปด แปดพฤษภาฉัตรเพชรจะสี่ปีพอดีครับ สายเพชรเป็นวัวสายต่าง พ่อเป็นแบ็คเลสนะครับสายเจ้าเพชรครับ ส่วนแม่เป็นบอยอุบลนะครับ อยู่ในคอกตรงนี้ เช้าจะปล่อยออกมาเดินเล่นตรงนี้นะครับ ยังคงไม่จุใจเดี๋ยวเรา เอาเขาออกไปข้างนอกโล่งๆอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวช่วยกัน เตรียมคอกเตรียมอะไรก่อนครับ
บอลมาได้บอลบอลมาดอกบอล
เออมันเป็นยังหรอกว่าต้องไปเตือนกันไหม เดี๋ยวจะเอาออกไปโชว์ข้างนอกนะครับ ไม่ได้ออกข้างนอกซะนานสงสัยจะคึกมากครับ มามาค่อยๆลูก ได้ครับลูก เรียนลูก สี่ปีเต็มนะครับ ผลงานชุดแรกที่เป็นผสมจริงไว้ตั้งแต่เขาเป็นหนุ่มสองปีก็คือผลงานชุดแรกที่ท่านได้เห็นท่านได้ชมกันบ่อยๆที่ผมลง เป็นภาพนิ่งไว้วันนี้ภาพนิ่งมันเยอะแล้วผมก็เลยนำภาพเคลื่อนไหวมาให้ดูครับ ผมไม่สูงเท่าไหร่ดูกับมันจะเปรียบเทียบกันยากต้องให้น้อง น้องชายครับแบงค์ครับเป็นผู้ดูแลตลอดและออกผสมเทียมครับ อ่ะ หันหน้าให้กล้องหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะชม รอบๆนะครับ ลำตัวโครงสร้างเป็นยังไงบ้าง รอรอลูกรอรอยืนรอรอ วันนี้สี่ปีเต็มครับ อีกสองวันครับ ถึงเดือนพฤษภา สีสันโครงสร้างเป็นไงบ้างครับ ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ คนกับวัวไม่รู้ใครหล่อกว่ากันนะครับตอนนี้
ยังไงก็ต้องกดอยู่แล้วนะครับ
ดูกระบาลนะครับกระบาลหัว หู
ยืนลุกดิ
ท่านนี้ชื่นชอบหูยาว พอจะ
ยืนลุกดิ
ดูได้ไหมหรือท่านที่ชอบโครงสร้างใหญ่ๆผสมกับแม่ไทยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผลงานชุดทวีชัยฟาร์มเดี๋ยวก็ออกแล้วครับอีกไม่กี่เดือนรอนิดนึงครับ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ย
หันหน้ามาด้านนี้หน่อย อ่ะ นี่ครับฉัตรเพชรสี่ปี สี่ปี ยังไงก็ช่วยฝากติดตามด้วยนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กันเยอะๆนะครับโอกาสหน้า เดี๋ยวเราจะ ถ่ายเก็บภาพรูปของฉัตรเพชรผลงานฉัตรเพชรให้ชมอีกทีนึงครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ